เงินเดือนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน บาท ก็มีโอกาสเป็นเจ้าของคอนโดใกล้ บี ที เอส บางนาได้แล้ว วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่โครงการ Regent Home เจ็ดทับหนึ่ง โดยที่ห้องเนี่ยมีเอกลักษณ์เนื่องจากห้องเนี่ยใหญ่ถึง สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ตัวห้องจะเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องเล่น หนึ่ง ห้องครัว และก็ หนึ่ง ระเบียง ใครที่เช่าอยู่โซนนี้บอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้น สบายกระเป๋ามากๆ ผ่อนถูกกว่าเช่า ตัวห้องมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มครบชุดใหม่ทุกอย่าง แบรนด์ เอส บี Index คุณภาพอย่างดี ระหว่างห้องนั่งเล่นกับห้องนอนมีประตูบานเลื่อนกั้น ตัวห้องนี้ตกแต่งน่ารักมาก คล้ายสไตล์มูจิหรือของญี่ปุ่นเลย ถ้าไม่บอกว่านี่คือคอนโดก็นึกว่าอยู่โรงแรมหรือคาเฟ่นะเนี่ย ที่สำคัญอีกอย่างคือห้องนี้ได้ครัวแยก ใครที่ชอบทำอาหารจะหมดห่วงเลยเรื่องกลิ่นเข้าห้อง กลิ่นติดเฟอร์นิเจอร์ เรียกว่าเอาใจคนชอบทำอาหารหรือพ่อแม่สุดๆ แถมตัวระเบียงก็ยังกว้างอีกด้วย มาดูโซนห้องน้ำโซนสุดท้าย โซนห้องน้ำจะแบ่งโซนเปียกโซนแห้ง เวลาอาบน้ำก็ไม่ต้องกลัวห้องน้ำจะเลอะกระจก